เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม โบว์ เมลดา โพสต์แคปชั่นนี้สื่อถึงอาเล็กแน่นอน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเชียร์ให้คบหากันอย่างมากเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอาเล็ก ธีรเดช และนางเอกสาวคนสวยโบว์ เมลดา โดยก่อนหน้านี้นั้นอาเล็กได้ให้สัมภาษณ์ว่ากำลังตามจีบสาวโบอยู่ และกำลังเริ่มเรียนรู้ศึกษาดูใจกันมาได้กว่า สอง เดือนแล้ว และห่างกันอีกไม่กี่ชั่วโมงสาวโบว์ เมลดาก็ได้เดินทางไปร่วมงานอีเวนต์หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์หลังจากจบงานได้ให้สัมภาษณ์เช่นกัน ซึ่งเธอได้บอกว่าอาเล็กน่ารักตรงสเปค เป็นคนดีลั่นใจหนูมีแต่เขา และล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวโบว์ เมลดานั้น เธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองนอนอ่านหนังสืออยู่ในอ่างพร้อมแคปชั่นว่า จะอ่านหนังสือเล่มนี้ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งหลายคนก็พอจะเดาออกว่าทั้งโบและอาเล็กอาจจะตกลงเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว โดยคอมเมนต์บางส่วนก็คอมเมนต์เอาไว้ว่า โอ้โห ไม่รู้จะโอ้โหภาพหรือโอ้โหแคปชั่นก่อนดีนะครับ น้องๆ หวังว่าพี่จะเจอหนังสือเล่มโปรดแล้ว ขอให้สนุกและมีความสุขกับหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มโปรด เชียร์เล่มนี้ค่ะ ยกให้เป็นหนังสือเล่มโปรดเลยไหมคะเนี่ย หนังสือเล่มนี้มาเห็นคงจะดีมากเหมือนพวกเรา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ